เกาะติดโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต กันต่อนะคะ เพราะว่าถือเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ใช้เงินถึง 500,000 ล้านบาท เพื่อนำไปแจกกับประชาชนอายุ 16 ปีขึ้นไปนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเปิดมุมมองนักเศรษฐศาสตร์อีกท่านหนึ่ง ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์อาวุโส ท่านเป็นอดีตคณบดี คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสำหรับดร.พิสิฐ ลี้อาธรรมที่จะมาเปิดมุมมองเรื่องนี้กับเราในรายการ เดี๋ยวเราไป สวัสดีพูดคุยกันเลยนะคะ อาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาพูดคุย เรื่องที่เรียกว่าเป็นเรื่องสำคัญต่อประชาชน และก็เป็นเรื่องสำคัญต่อประเทศชาติของเรานะคะค่ะสำหรับโครงการ
ครับ
Digital Wallet นี่คะอาจารย์ขาก็เรียกว่าใช้งบถึง 500,000 ล้านบาทจะไปแจกกับประชาชนที่อายุ 16 ปีนะคะขึ้นไปนะคะแล้วก็มีดีเทลอีกมากมายค่ะอยากให้อาจารย์เปิดมุมมองว่าอาจารย์มีข้อสังเกตอะไรบ้างเกี่ยวกับโครงการนี้ค่ะ
ครับผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับผมก็อยากจะให้การใช้เงิน
ค่ะ
จำนวนมากถึง560,000 ล้านของเราเนี่ยให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับผมเห็นประเทศอื่นๆเช่นสิงคโปร์เกาหลีใต้ และอีกหลายๆประเทศครับเขาใช้เงินหลักแสนหลักหมื่นล้านเนี่ย เขาก็เอาไปใช้เพื่อยกระดับ มาตรฐานของประชาชนนะครับให้สามารถที่จะทำอาชีพนะครับมีความรู้ทั้งทางด้านของAI ทางด้านของดิจิทัลเทคโนโลยี นะครับหรือแม้กระทั่งไป อุดหนุนให้โรงงานอุตสาหกรรม ของ ด้านเกี่ยวกับไมโครชิป ได้มาตั้งในประเทศเขานะแต่เป็นยิ่งสหรัฐอเมริกา นะฮะอันนี้ก็เป็นการใช้เงิน แผ่นดินหรือเงินงบประมาณที่ให้เกิดประโยชน์นะครับ ในส่วนของเราเนี่ย เรื่องประโยชน์เนี่ยผมก็อยากจะให้ได้ ลองดูซิว่าเงินที่เราจะใช้เป็นหลักแสนล้านล้านหลักแสนล้านเนี่ย นะครับมีหนทางที่จะให้เกิดประโยชน์ ยกฐานะของประชาชน ได้อย่างแท้จริงหรือไม่นั่นก็ประการที่หนึ่งนะครับ คนที่ยากไร้ต้องการความช่วยเหลือเนี่ย รัฐก็คงจะจัดงบช่วยเหลือได้อยู่แล้วนะฮะส่วนปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลมักจะออกมาชี้แจง แล้วก็ทำให้เกิดความสับสนตอนนี้ ก็คือเรื่องของแหล่งเงิน ว่าจะใช้แหล่งใดนะครับ ไอตอนที่หาเสียงกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ท่านก็บอกว่าท่านจะใช้งบประมาณประจำปีนะครับโดยการตัดรายจ่ายเพิ่มรายได้ แล้วก็ไม่ต้องมีการกู้เงิน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็อยากจะให้เกิดถ้าทำอย่างนั้นได้จริง นะแต่ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาจริงเนี่ย นะครับเมื่อตอน ปีที่แล้วเมื่อมาเป็นรัฐบาลเนี่ย ท่านก็ประกาศเลยว่าจะใช้เงินออมสินนะก็คือจะไปกู้ยืมเงินของ ธนาคารออมสินเนี่ยมาใช้เพื่อแจกประชาชนอย่างที่ได้หาเสียงไว้ ซึ่งพวกเราหลายท่านก็ออกมา โต้แย้งว่ามันไม่ถูกนะครับเงินเด็กนักเรียน อำนาจกฎหมายก็ไม่มีที่จะทำอย่างนั้นด้วยนะสุดท้ายท่านก็พับไป แล้วก็มีวิธีการอีกหลายวิธีที่ประกาศมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ จนกระทั่งเมื่อสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านจะออกกฎหมายกู้เงินละ นะครับเพราะว่าในการที่จะไปล้วงเงินจากที่ต่างๆเนี่ยมันทำไม่ได้ นะครับท่านจะออกเป็นพระราชกำหนดหรือพระราชบัญญัติก็ตามเนี่ย แต่ก็ปรากฏว่าเราก็ เปิดดูกฎหมายทางรัฐธรรมนูญกฎหมายการเงินการคลังของรัฐเนี่ยก็มีข้อจำกัดนะครับ ก็ หน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบเช่นสตง.นะครับหรือปปช.เนี่ยก็มีบทบาทมีหน้าที่ในการที่จะมาให้คำแนะนำกับรัฐบาลในเรื่องนี้ว่า จะทำการ ออกกฎหมายกู้เงินแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับที่จะใช้เงินแผ่นดินซึ่งก็โอเคล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็บอกไม่เอาละที่จะออกกฎหมายกู้เงิน เพราะเงื่อนไขที่ว่าจะต้องมีวิกฤตเนี่ยมัน ชี้แจงไม่ได้ นะครับสุดท้ายล่าสุดเนี่ย ก็มีการมาบอกใหม่ว่าจะใช้เงิน3ก้อนด้วยกัน ก้อนที่1ก็คือมาจากการไป ยืมจาก ธนาคารเกษตร และสหกรณ์การเกษตร นะครับจำนวน
กสนะคะ
ธกส.เนี่ยนะจำนวน
ค่ะ
172,000 ล้าน เป็นว่าประมาณ1ใน3แล้วกันนะครับ
ค่ะ
และอีก2ก้อนเนี่ยก็เป็นการใช้เงินเกือบจะเท่าๆกันคือประมาณ 175,000 ล้าน จากงบประมาณปี67แล้วก็จะเป็นการใช้เงินจากงบประมาณปี68ที่ยังไม่เข้าสภานะฮะยังอยู่ในกระบวนการ ของการจัดทำงบประมาณอยู่เนี่ยอีกประมาณ 152,000 ล้าน นะครับซึ่งผมดูแล้วทั้ง3ก้อนของท่านที่ประกาศมาเนี่ย มันหนักกว่าเก่านะคือมีปัญหาทางกฎหมายปัญหาทางเศรษฐศาสตร์ ปัญหาความถูกต้องเนี่ยยิ่งหนักกว่าเดิมอีก
ค่ะ หมายถึงว่ากว่าเรื่องของการที่จะไปกู้ไปใช้ของออมสินอะไรอย่างนี้เลยเหรอคะ
ปัญหาทาง ครับเพราะว่าไอ้3ก้อนที่ว่านี้ ถ้าผมจะเปรียบเทียบนะครับ ผมก็จะเปรียบเทียบเหมือนกับร่างกายมนุษย์เราเนี่ย ซึ่งหมอบอกว่าเราขาดเลือดเศรษฐกิจเราเนี่ยก็ไม่มีกำลังในการขับเคลื่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ท่านต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการอัดฉีดเงิน นะฮะแต่วิธีการทั้งที่ท่านประกาศมาอันใหม่เนี่ย เงิน3ก้อนนี้ถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับเป็นการสูบเลือดจากร่างกายเรา ออกมาแล้วก็สูบเข้าไปใหม่
อ๋อ ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นธกสเนี่ยตามเงินเข้ามา 172,000 ล้านเนี่ย ปกติธกสมีหน้าที่ในการรับฝากเงินจากเกษตรกรจากประชาชนแล้วก็มาปล่อยให้กู้กับเกษตรกร พอท่านไปสูบออกมา 170,000 ล้านเนี่ยแล้วธกสจะเอาเงินที่ไหนมาปล่อยกู้กับเกษตรกร
อืม
นะฮะเกษตรกรก็ไม่สามารถที่จะได้รับเงินจากธกสได้อีกต่อไปเพราะว่าเงินเนี่ยถูกสูบไปแล้ว
อือหือ
นั่นคือตัวอย่างที่หนึ่ง นะครับเรื่องงบประมาณปี67เนี่ย
ค่ะ
ก็เพิ่งผ่านสภาไปผ่านกระบวนการตรวจสอบ นะครับขั้นตอนต่างๆในสภาจนกระทั่งเป็นกฎหมายแล้วตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ
อือหือ
ท่านก็บอกว่าท่านจะไปตัดเข้ามาอีก 175,000 ล้าน แล้วก็มาจ่ายให้กับเรื่องของโครงการ Digital Wallet ทั้งที่เงินส่วนนี้เราควรจะปล่อยให้มันไปตามกลไกงบประมาณตามปกติก็คือส่วนราชการก็จะมาเบิกไปใช้แล้วก็เกิดการหมุนเวียนเกิดการลงทุนทำให้เศรษฐกิจเนี่ยก็ขับเคลื่อนต่อ นะท่านก็ไปสูบเขาออกมาไปตัดเข้ามาแล้วก็มาจ่ายให้ใหม่ มันก็จะไม่มีผลในการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่อย่างใด
อืม
เพราะเป็นการสูบที่เขาต้องจ่ายอยู่แล้วนี่ออกมา
ค่ะ
แล้วก็ที่หนักที่ก็คืองบประมาณปี68ท่านบอกว่าท่านจะ เพิ่มจากวงเงินที่เคย มีการประชุมของ4หน่วยงานมาแล้ว นะครับ4หน่วยงานก็คือกระทรวงการคลัง แบงก์ชาติ ธนาคารแบงก์ชาติ สำนักงบประมาณแล้วก็สภาพัฒน์ ซึ่งตามกฎหมายพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ 2561 นะฮะมาตรา 24 เนี่ย ก็ระบุไว้ชัดว่าอำนาจในการที่กำหนดวงเงินงบประมาณรายจ่ายเนี่ยเป็นอำนาจของ4หน่วยงานนี้ แล้วก็นำเสนอครม.เพื่อดำเนินการต่อไป
อือหือ
นะซึ่งเขาก็ได้มีการไป ดำเนินการมาแล้วแล้วก็หมื่นล้านเนี่ย ก็จะเป็นการขาดดุล
ค่ะ
860,000 ล้านเศษ
อ๋อ ค่ะอ่าฮะ
นะฮะก็คือเพิ่มขึ้นจากตรงๆเลยอีกประมาณ 150,000 ล้าน
ค่ะ
ครับซึ่งตามกฎหมาย หนี้สาธารณะ
อืม
มาตรา 21 เนี่ย ท่านจะกู้ได้เพียง
ค่ะ
20% ของรายจ่าย
อืม
นะ 20% ของรายจ่ายใหม่ก็คือรายจ่ายใหม่เป็น
อืม
3.75 ล้านล้านบาทใช่ไหมฮะก็จะเป็นวงเงินที่จะกู้ได้ก็เพียง
ค่ะ
750,000 ล้าน
อืม
แต่ท่านเนี่ยขาดดุล มาเป็น 865,000 ล้าน จากการที่ท่านบอกว่าจะมีการ
เกินแล้ว
แบ่งเพิ่มไปอีก 150,000 ล้านเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขก็จะไม่ลงตัวละ นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ที่ท่านประกาศใหม่ครั้งนี้ผมว่าหนักกว่าเดิมก็คือทำผิดกฎหมาย
อืม อืม
พรบวิธีการงบประมาณมาตรา 24 นะครับประการหนึ่งแถมทำผิดกฎหมายมาตรา 21 ของพรบหนี้สาธารณะ
อืม
2548 อีกมาตราหนึ่ง
ค่ะ
จากเดิมซึ่งท่านบอกว่าท่านจะไป
อืม
ใช้วิธีการกู้เงิน แล้วก็มีคนแย้งว่ามันจะ ผิดกฎหมายนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่อยู่ในรัฐธรรมนูญหรือว่ากฎหมายการเงินการคลัง นะที่ว่าจะต้องมีวิกฤตถึงจะกู้เงินได้เนี่ย นะกู้พิเศษแบบนี้ได้เนี่ยปรากฏว่างวดนี้มาใหม่เนี่ย
ค่ะ
ท่านจะแบ่งเป็น3ก้อนเนี่ย ถ้าผมจะเทียบก็คือเป็นการสูบจากเงินเดิมที่มีอยู่แล้ว
อืม
เลือดเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็มาฉีดให้ใหม่
อืม
นะในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ย จะไม่ได้เป็นการ กระตุ้นเศรษฐกิจแต่ประการใด เพราะว่าระบบเดิมมันหมุนเวียนอยู่แล้ว
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เกษตรกรจะกู้เงินอยู่แล้วจากธกส.ก็จะไม่ได้กู้ งบประมาณส่วนราชการจะมีการใช้อยู่แล้วก็จะไม่ได้ใช้ นะท่านไม่ทำผิดกฎหมายข้อนี้ นะซึ่งอันนี้ผมก็เลยคิดว่ามันหนักกว่าเดิม ก็เลยอยากจะขอ
อืม
ตั้งเป็นประเด็นไว้ว่าท่านน่าจะรอบคอบมากกว่านี้ในเรื่องของการ คิดอ่านในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการคลังของรัฐนะครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะในส่วนของงบปี67และ68เนี่ย ก็อย่างเมื่อสักครู่อาจารย์ก็ได้พูดไปบ้างแล้วว่าจริงๆก็มีโครงการต่างๆรองรับไปหมดแล้วใช่ไหมคะ อ่า
ครับ
ค่ะทีนี้ว่า คือถ้าจะไปเอาเงินมาแจกเนี่ยนะคะมันก็จะผูกพันไป กับปี69 70อะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิด
อันนั้นก็เป็นภาระที่ตามมาในอนาคตที่ต้องมีการไปชำระที่งบประมาณก็จะมี
อะไร คะ
หนี้เพิ่มขึ้นแต่ที่ท่านประกาศมาว่าจะตัดงบของปี67นะฮะตัดงบของปี67จำนวน
อ่า
175,000 ล้านเนี่ย เพื่อมาจ่ายตรงเนี้ย
ค่ะ
นะครับ
อ่า
ผลมันก็คือว่าส่วนราชการต่างๆซึ่ง ได้รับการจัดสรรงบประมาณ นะฮะ
อืม
ก็จะทำงานลำบากแล้ว ต้องมาสารวนกับเรื่องของการตัดรายจ่าย นะจากที่ สภาได้อนุมัติไป แล้วผมก็คิดว่าเงินขนาดนี้นะครับจำนวนถึง 170,000 ล้านเนี่ยคงตัดได้ยาก นะฮะปกติเราจะตัดงบก็อาจจะเป็นเงินเศษเงินน้อย
อืม
นะแต่ไม่ใช่เงินหลักแสนล้านที่จะตัดจากงบประมาณประจำปี มันจะส่งผลกระเทือนอย่างมโหฬารนะครับต่อระบบการใช้จ่ายของรัฐในเวลานี้
อ่าฮะ
เราควรจะปล่อยให้เงินของรัฐเนี่ยซึ่ง งบประมาณปี 67 ก็เพิ่งผ่านสภาไป ผ่านการกลั่นกรองของ ทั้งวุฒิสภาทั้งสภาผู้แทนราษฎร ทั้งระบบของสำนักงบประมาณ มาเป็นเวลาร่วมปี2ปีเนี่ยอยู่ๆท่านก็จะมาประกาศว่าจะมาตัดรายจ่ายเข้าถึงแสนกว่าล้านเพื่อจะมาจ่ายกับเรื่องของ
ค่ะ
Digital Wallet เนี่ยผมคิดว่าส่วนราชการต่างๆคงจะ เหมือนผึ้งแตกรังนะครับ ก็คงลุกคือคงจะ
อืม
แตกตื่นกันเลยครับว่าอยู่ๆจะมาตัดงบเขาได้ยังไง
ก็จะมีบางโครงการคงไม่ได้ทำใช่ไหมคะ
คือ จำนวน 175,000 ล้านเนี่ยเป็นเงินจำนวนมาก มันจะต้องไม่ใช่บางโครงการโครงการจำนวนมากด้วยกันนะ จะต้องถูกดึงออกมานะฮะอาจจะต้องถูกลดถูกเลิก
โอ้
ถูกชะลอนะซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นงานที่ทางสภาผู้แทนราษฎรได้กลั่นกรองมาเป็นอย่างดีตัดงบมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
นะสำนักงบประมาณก็กลั่นกรองมาแล้วเป็นอย่างดีอยู่ๆเนี่ยนักการเมืองไม่กี่ท่านเนี่ยอยู่ๆก็ไปหั่นเขาแล้วก็มาแจก
ค่ะ
ผมคิดว่ามันก็ไม่ถูกต้องนะครับ
อืมค่ะค่ะทีนี้ว่างบบางส่วนที่เอามาเนี่ยที่บอกว่าปี67 68เนี่ยคือมันเป็นงบกลางใช่ไหมคะที่จะเอามาได้เนี่ย
คือเขาไม่ได้ระบุชัดว่าเป็นงบไหนแต่สมมติเป็นงบกลางแล้วกัน
อ๋อ
งบกลางเนี่ยปกติเราจะตั้งไว้ประมาณสัก600,000
ค่ะ
กว่าล้าน ประมาณ 80% เนี่ยเป็นงบเกี่ยวกับข้าราชการเป็นเรื่องของเบี้ยหวัดบำนาญค่ารักษาพยาบาลค่าเลื่อนขั้น
ค่ะ อืม
และจุกจิกของข้าราชการอยู่ๆไปตัดงบเข้ามาเนี่ยแล้วข้าราชการจะมีเงินจ่ายบำนาญเหรอจะมีเงินจ่าย บำเหน็จหรือมีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลเหรออันนี้ข้าราชการทั้งประเทศ3 ล้านคนก็คงต้องมีคำถามต่อรัฐบาลแล้ว
อืม
ว่าจะใช้งบกลางของเขาไปเพื่อการนี้ได้อย่างไร
อืม ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่า ไปดูแล้วอาจจะไปดึงงบมาจากกระทรวงทบวงกรมหน่วยงานต่างๆไม่ได้เนี่ยก็คงต้องไปใช้งบกลาง ใช่ไหมคะ
แล้วงบกลางมันมีคนจองอยู่แล้วก็คือข้าราชการ
คืองบบำเหน็จบำนาญค่ารักษาพยาบาล
ใช่ ใช่จะไปตัดเขาได้ยังไงอ่ะ
ค่ะ
จำนวนถึง100,000 กว่าล้านเนี่ย
มันเยอะนะคะ
คือถ้าตัดสัก1,000-2,000 ล้านยังพอว่านี่เป็นหลักแสนล้านเนี่ยมันถ้าเกิดว่าเงินบำเหน็จบำนาญเงินข้าราชการที่เป็นการรักษาพยาบาลเงินขึ้นเลื่อนขั้น
ค่ะ
เงินทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในงบกลางเนี่ยก็จะ
อืม
ถูก งานเนี้ยนะครับจองไปเกือบครึ่งหนึ่ง
ค่ะซึ่งตอนนี้เราก็ยัง เดาใจเขาไม่ถูกว่าจะเอางบส่วนไหนมานะคะแต่ว่าแน่นอนจะต้องไป เลิกบางโครงการที่อาจจะเป็นโครงการที่
ซึ่งผมว่าได้ไม่คุ้มเสีย
อ่าค่ะ
ได้ไม่คุ้มเสียงบประมาณจำนวน 3.4 ล้านล้านบาทเนี่ย เรา ทำงานกันมาเป็นปี ผ่านทั้ง
ค่ะ
ส่วนการกลั่นกรองของกระทรวงต่างๆเข้าของงบประมาณ นะฮะสำนักงบประมาณก็กรองมาเป็นอย่างดีเข้าครม.ครม.ก็ดูแล้วดูอีกแล้วก็มาเข้าสภาสภาผู้แทนก็ตั้งกรรมาธิการตรวจสอบดูอะไรอย่างละเอียดส่วนราชการก็ไปชี้แจงอย่าง
อืม
ค่อนข้างที่จะหนาตาจนกระทั่งผ่านออกมาได้เป็นเดือน นะฮะใช้เวลาร่วม2
แค่
ปีในการ เข็นกฎหมายนี้ออกมาแล้วอยู่ๆเนี่ยท่านยังมาตัดเขาได้ยังไง
อืมอืม
และผลเสียต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันสูงมโหฬาร และสิ่งที่ได้
อืม
ก็คือไปแจกแล้วมันจะได้อะไรจากการแจกนี้ และคนที่ได้รับ
อ่ะ คือรัฐบาลบอกว่าจะทำให้เกิดพายุหมุนแล้วก็จะทำให้ GDP เนี่ยจะโตขึ้นจากเดิมที่ estimate ไว้ได้ประมาณ 1.6% กว่าค่ะ
ก็แต่ว่า
อาจารย์มองว่าไปได้ไหมคะ
ท่านไปตัดของเขาออกมาเนี่ย ไอ้ GDP ที่ว่าจะหมุน 1.6% กว่าก็ต้องหมุนกลับสิ
เออค่ะค่ะ
เพราะเงินนี้มันควรจะหมุนอยู่แล้วโดยอย่างที่ว่าตามทฤษฎี แนวคิดที่ว่าเงินใส่ไปแล้วก็จะหมุนหลายๆรอบอะไรเนี่ย งบประมาณของปี67ก็ดีปี68ก็ดีหรือของสธกสก็ดีเนี่ยมันทำอยู่แล้วโดยหน้าที่มันแต่อยู่ๆเนี่ยถ้าไปดูดออกมา
อ่า
การที่ดูดออกมาเนี่ยก็ถ้าเขา GDP ก็ต้องหมุนกลับ ก็จะไม่ได้โตอย่างที่คิดละ
อืม อืมในส่วนนี้นี่ก็คือว่าส่วนใหญ่ คือจะมองไปด้านเดียวเลยว่าเอ๊ะพออัดเงินลงไปใช่ไหมคะ
ใช่
มองว่าเศรษฐกิจจะต้องโตแต่เพราะว่าไปกระตุ้น
จะเศรษฐกิจจะดีขึ้นแต่ว่า
consumption ใช่ไหมคะกระตุ้นการบริโภคค่ะ
ใช่ แต่ท่านไปดูดเขาออกมาเนี่ยไอ้การดูดเนี่ย ก็ถ้าท่านก็ไปหยุดเขาละ แทนที่ GDP จะหมุนเพราะว่าไอ้งบปี67งบปี68งบธกสที่
อ่าฮะ
ชาวนาชาวไร่ไปกู้มาแล้วก็ไปใช้จ่ายหมุนเวียนเนี่ยมันจะเกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจก็ไม่เกิด
อืม
นะและเผลอๆจะหนักกว่าเพราะว่าอะไรจะมันก็มีค่าใช้จ่ายมีความเสียหายเกิดขึ้นในการเอาเงินเข้าออกมา
อืม ค่ะ ค่ะค่ะค่ะทีนี้มาโฟกัสใน รายละเอียดเรื่องของ
โอเคท
งบีประมาณธกสหน่อยค่ะอาจารย์คะ
นี้ คือธกสเนี่ยผมเชื่อว่า นักกฎหมายของธกสตอนนี้คงจะปวดศีรษะ
คิดหนักเลยปวดจะปวดเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ว่าจะทำไงดี เพราะว่าอำนาจกฎหมายโดยหน้าที่ของธกสเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ที่จะให้รัฐบาลยืมเงิน ไม่มีบทบัญญัติใดในธกสที่บอกรัฐบาลมายืมเงินเขาได้
อ๋อ
นะเขามีหน้าที่ในการ
ค่ะ
ช่วยเหลือเกษตรกรให้สามารถปรับปรุงคุณภาพชีวิต นะเอาเงินของธกสเนี่ยกู้ไปแล้วก็ไปเพิ่มความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร
อืม
นะเพื่อจะทำให้เขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้ถูกต้อง แล้วก็มี
ค่ะ
เกษตรกรอยู่ประมาณ 8.3 8.9 ล้านคนที่ไปจดทะเบียนไว้
ลงทะเบียนใช่ไหมคะ
มีสมุดเขียวอยู่ ซึ่งธกสก็พร้อมจะดูแลได้แต่พอท่านไปเอาเงินเขาออกมาเนี่ย นะฮะเอาเงินเขาออกมา 172,000 ล้านเนี่ยธกสก็ไม่มีกำลังที่จะปล่อยกู้ให้กับเกษตรกร8,900,000 คนละ
ค่ะอ่าฮะ
ถ้าธกสแล้วเกษตรกรเหล่านี้จะอยู่ได้ยังไงถ้าธกสบอกว่าเงินที่เคยปล่อยกู้จะไม่มีการให้กู้ละ
อืม
เงินที่จะปล่อยกู้ไปเนี่ยจะต้อง
อืม
ไม่มีการปล่อยกู้จากธกสแล้วถ้าเราก็ปิดแบงก์ธกสได้เลย ในการดูแลเกษตรกรเพราะรัฐบาลต้องการเอาเงินนี้ไปใช้แทน
อืม อ
เพราะฉะนั้นอืย่ามองด้านเดียว
ม
อ๋อว่าเงินนี้ไปใช้เกิดดิจิทัลวอลเล็ตแล้วก็เงินจะเป็นหมุนหลายรอบ
อืม
นะฮะหลายรอบหรือเปล่าผมไม่เข้าใจผมไม่แน่ใจแต่ที่เห็นชัดเลยคือทันทีที่ท่านดึงเงินจากธกส เกษตรกรก็จะไม่ได้เงินกู้ทันทีที่ท่านดึงเงินจากงบประมาณปี67หน่วยราชการต่างๆที่จะ
อืม
ลงทุนขยายงานช่วยเหลือประชาชนก็จะไม่ได้ทำ นะทันทีที่ท่านเอาเงินจากปี68วงเงินที่ควรจะใช้หมุนเวียนเหมือนกับปี67ก็จะไม่ได้ใช้ มันมีความเสียหายเกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจแล้ว
อืมค่ะงั้นให้อาจารย์ช่วยสรุปค่ะว่าโครงการแจกเงินหมื่นดิจิ t a ลวอลเล็ตเนี่ยนะคะมี จุด ที่ ควรจะต้องเรียกว่า concern หรือว่ากังวลใจมากที่สุดมีอะไรบ้างค่ะ
หนึ่งก็คือเรื่องทางในแง่ของเศรษฐกิจ
ค่ะ
นะฮะ ผมจะเปรียบก็เหมือนกับ สูบเลือดจากร่างกายเราแล้วก็มาฉีดให้ใหม่ นะมันมี การทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาเพราะท่านไปสูบเลือดออกมาจากธกส.จากงบประมาณปี67จาก68แทนที่จะปล่อยให้เงินนี้มันหมุนเวียนตามปกติของมันมันผลทางเศรษฐศาสตร์ที่ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่ได้เกิด
อืม
แถมยังมีความเสียหายเกิดขึ้นเพราะมันมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของเสียเวลาเรื่องของ เสียระบบนั่นก็เรื่องที่หนึ่งผลทางเศรษฐศาสตร์สองผลทางด้านของกฎหมาย มันจะเป็นการทำผิดกฎหมายมาตรา24ของพรบวิธีการงบประมาณ ผิดกฎหมายมาตรา21ของพรบหนี้สาธารณะ แล้วก็เรื่องของกฎหมายเงินคงคลังอีก กฎหมายวินัยการคลัง นะที่อยู่ๆเนี่ย แต่เอางบของปี67เนี่ยมาถึง 170,000 ล้านโดยที่ ไม่ได้มีการ ดูแลให้เป็นการใช้อย่างมีความรอบคอบ นะฮะเพราะฉะนั้น ก็ผิดทั้งเรื่องของหลักเศรษฐศาสตร์ผิดทั้งเรื่องของหลักกฎหมาย นะครับแล้วก็หลักการปกครองด้วย ว่าอยู่ๆบ้านเมืองเราเนี่ยทุกวันนี้นักการเมืองเพียงไม่กี่คนอยู่ๆสามารถที่จะล้วงเงินจากระบบแล้วก็มาทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความฝันของตัวเองเนี่ยได้อย่างนี้หรือ และประโยชน์ที่แท้จริงเกิดขึ้นยังไง นะผมไม่ โต้แย้งนะครับถ้าจะเอาเงินไปช่วยประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือ นะแต่ไม่ใช่เอามาเงินมาแจกมาป่วยแบบนี้ประเทศไทยเราไม่ได้ร่ำรวยแบบนอร์เวย์ที่มีบ่อน้ำมันหรือคูเวตที่มีบ่อน้ำมันอยู่และพร้อมที่จะเอาทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยมา แจกประชาชนดูแลประชาชนได้เรายังเป็นประเทศยากจนอยู่และเงินเหล่านี้ทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ไปเนี่ยก็ต้องมีการคืนเพราะมันเป็นหนี้ อย่าลืมว่าธกส.ในอดีตที่ผ่านมาก็บอบช้ำมาเยอะแล้ว นะเงินกู้ของ
ค่ะ
จำนำข้าวเนี่ย
จำนวน
ก็มีความเสียหายเกิดขึ้นมาเป็นหลักแสนล้านตอนนี้ก็ยังเอาคืนไม่ได้
ค่ะ
นะคนผิดก็ยังลอยนวลอยู่
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเก่ายังไม่จบเลยนี้จะเอาเรื่องใหม่ละแล้วธกสจะอยู่ได้ยังไงนะครับ
อืม อืม อืมค่ะก็ เรียกว่ามีความเสี่ยงต่อประเทศชาติมากมายหลายประเด็นเลยนะคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับครับ
มีโอกาสเดี๋ยวเรียนเชิญอาจารย์มาใหม่นะคะวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ